รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเชฟปรุงยาทานอาหารให้เป็นยาค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดระยองค่ะที่นี่นะคะมีเนื้อที่หกสิบไร่ค่ะดำเนินการโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะเป็นแหล่งรวบรวมสมุนไพรนะคะพืชพันธุ์กว่าห้าร้อยเก้าชนิดเลยนะคะแล้วก็จัดกลุ่มแล้วก็จำแนกสรรพคุณในการรักษาโรคเนี่ยถึงยี่สิบกลุ่มอาการด้วยกันค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กับน้องมิ้นสวัสดีน้องมิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องมิ้นค่ะวันนี้พาพี่บุ้งและคุณผู้ชมนะคะมาพบกับกลุ่มสมุนไพรอะไรและเป็นพืชอะไรคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่กลุ่มยาขับประจำเดือนเช่นเดิมเลยค่ะ ต้นนี้อยู่ตรงหน้านะคะ เป็นต้นกระบือเจ็ดตัวค่ะ ซึ่งต้นนี้มีอีกชื่อหนึ่งด้วย ชื่อว่าใบท้องแดงนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับที่มาของชื่อต้นกระบือเจ็ดตัวมายังไงอะคะน้องมิ้น
กระบือเจ็ดตัวนะคะ เกิดจากเศรษฐีบ้านหนึ่งนะคะ ลูกสาวของเขาเนี่ยตั้งครรภ์ค่ะ แล้วก็ได้คลอดลูกออกมานะคะ แต่ว่าหลังจากคลอดเนี่ยเขามีอาการสันนิบาตหน้าเพลิงค่ะ หรือก็คือที่เรียกว่าบาดทะยักในมดลูกนะคะ เป็นการเกิดจากน้ำคาวปลาที่คั่งค้างอยู่ หรือว่าการขับน้ำคาวปลาออกมาไม่หมดค่ะ ทำให้มดลูกเนี่ยเกิดอาการอักเสบได้ค่ะ เศรษฐีก็เลยนะคะ ประกาศหาผู้ที่รักษานะคะ ลูกสาวของเขาให้หายได้ เขาก็จะมอบกระบือให้เจ็ดตัวค่ะ แล้วก็มีคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ได้ใช้ใบนะคะ ท้องแดงหรือว่าใบที่มีสีเขียวสลับแดงนะคะ ใบนี้ไปรักษาลูกสาวของเขาให้หาย จึงได้กระบือเจ็ดตัวไปนั่นเองค่ะ
อ๋อโอ้โหที่มามีความหมายมากๆแลกกับกระบือเจ็ดตัวเลย
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วสรรพคุณทางยาของเขาหลักๆเลยตัวนี้ถ้าคิดถึงต้นนี้คิดถึงกระบือเจ็ดตัวต้องคิดถึงเรื่องอะไรบ้าง
ก็จะช่วยในเรื่องของการขับน้ำคาวปลานะคะ วิธีง่ายมากเลย เป็นการนำใบนะคะ มาตำค่ะ เพื่อคั้นเอาน้ำแล้วก็ดื่มก็ได้ หรือว่าถ้าจะให้รับประทานได้ง่ายยิ่งขึ้นเนี่ย ก็นำใบนะคะ ไปต้มดื่มก็ได้เช่นกันค่ะ จะช่วยในเรื่องขับน้ำคาวปลาได้ดีค่ะ จะช่วยในเรื่องของการผดุงครรภ์ด้วย เป็นการผดุงครรภ์ระยะหลังคลอดนะคะ ก็คือสำหรับสตรีหลังคลอดเนี่ย วันหนึ่งให้ดื่มวันละสองแก้วก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้านะคะ หลังอาหาร หรือว่าจะเป็นก่อนอาหารก็ได้ แล้วก็จะเป็นช่วงเย็นอีกทีนึงแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเป็นวันละสองแก้วได้
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องมิ้นมากๆเลยค่ะที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะค่ะและในครั้งหน้านะคะบุ๊กจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับกลุ่มสมุนไพรนะคะที่จะช่วยรักษากลุ่มโรคอาการอะไรต้องรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
อมรินทร์ทีวี